Baris ngarep dhewe, barisane mengko sebune kok malah deprok. Nong nong ji nong ro, nong nong ji nong ro, nong nong ji nong ro, nong nong ji nong ro. Giginya ompong mengkerong rantau budal mendem nyusep. Tuyul gundul kesana kesini ngempet gendul. Genderuwo tela telo tampak loyo. Jangkau jalannya miring-miring edo yang belum selesai menabung nong Cina. Pak Mloyo terguling ke Bengawan Solo tengah irama alunan.
โรงเรียนวัดบ้านบุโพ ตั้งอยู่ที่ 145 หมู่ 1 ตำบลบุโพ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 ค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายโสพล ชุมพลศักดิ์ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 9 คน ผู้อำนวยการสถานศึกษา 1 คน ครู 4 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน และนักการภารโรง 2 คนค่ะ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนทั้งหมด 60 คน เป็นนักเรียนระดับชั้นอนุบาล 10 คน นักเรียนระดับชั้นป .1 ถึงป .6 จำนวน 50 คนค่ะ มีห้องเรียนทั้งหมดจำนวน 7 ห้อง ห้องคอมพิวเตอร์ 1 ห้อง ห้องสมุด 1 ห้อง และห้องพยาบาล 1 ห้องค่ะ ในด้านการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบกิจกรรมประจำวัน 7 กิจกรรม ได้แก่กิจกรรมปฏิบัติกิจวัตรประจำวัน กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมการเล่นตามมุม กิจกรรมการเล่นกลางแจ้ง และกิจกรรมเกมศึกษาค่ะ การจัดการเรียนการสอนในชั้นป .1 และป .2 จะเป็นการสอนแบบควบชั้นเรียน เนื่องจากครูไม่ครบชั้น โดยมีครูประจำชั้นคือ นางสาวรัติการจันงามค่ะ และการจัดการเรียนการสอนป .3 ถึงป .6 จะเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบครูเดินสอน ในรายวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ ซึ่งครูประจำชั้นป .3 ได้แก่นายอาภากรสุภเลิศ ครูประจำชั้นป .4 นางสาวนราพรทองนำ ครูประจำชั้นป .5 นางสาวสุธีราปานาลาศ และครูประจำชั้นป .6 นางสาวธรัญญาธรรมุสาค่ะ ในการจัดการเรียนการสอนยังมีการนำสื่อของ DLTV มาช่วยเสริมในกิจกรรมต่างๆ ของนักเรียน เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น อีกทั้งโรงเรียนวัดบ้านบุโพธิ์ยังเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะทางด้านอาชีพ เพื่อที่จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับครอบครัว เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของครอบครัว จึงส่งเสริมและสนับสนุนผู้เรียนให้รู้จักการวางแผน การทำงานร่วมกับผู้อื่น และการรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ซึ่งโรงเรียนวัดบ้านบุโพธิ์ได้รับรางวัล 1 โครงงาน 1 อาชีพ เหรียญทองอันดับ 1 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 โรงเรียนวัดบ้านบุโพธิ์ส่งเสริมให้นักเรียนมีความพอประมาณ อยู่บนพื้นฐานของความพอดี มีคุณธรรมจริยธรรม ใช้ชีวิตอยู่อย่างพอเพียง ซึ่งกิจกรรมต่างๆในโรงเรียน ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิเจริญโภคภัณฑ์พัฒนาชีวิตชนบท ทั้งการเลี้ยงปลาดุก โรงเพาะเห็ด พักกางมุ้ง ผลงานและรางวัลที่ได้รับปีการศึกษา 2565 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 1 โรงเรียนวัดบ้านบุโพธิ์ได้รับ 3 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน และ 1 เหรียญทองแดง ระดับเหรียญทองได้แก่ 1. โครงงานคณิตศาสตร์ ป.4 ถึงป.6 2. หนังสือเล่มเล็ก ป.4 ถึงป.6 3. เพลงคุณธรรม ป.4 ถึงป.6 ระดับเหรียญเงิน 1. กลอน 4 ป.4 ถึงป.6 2. การปั้นดินน้ำมันปฐมวัย และระดับเหรียญทองแดง ได้แก่วาดภาพระบายสี ป.1 ถึงป.3 ค่ะ